สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับซันนะครับกับ Sunny ontour ตอนนี้เราอยู่ที่หาดพัทยาเกาะหลีเป๊ะนะครับตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นนะครับพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยเดินเล่นหาดพัทยากันนะครับว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนี่เลยตอนนี้ผู้คนก็ทยอยทยอยออกมาเดินเล่นกันนะครับฝั่งด้านนี้จะเป็น ฝั่ง sunset นะครับก็คือเป็นหาดที่ไปชมพระอาทิตย์ตกอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับแล้วก็มีหาด sunrise พระอาทิตย์ออกอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับแล้วก็มีหาดพัทยาซึ่งเกาะหลีเป๊ะก็จะมีอยู่สามหาดที่เป็นหาดหลักๆนะครับ sunset sunrise แล้วก็หาดพัทยานะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินนี่หาดพัทยาเป็นชายหาดที่ ยาวแล้วก็กว้างที่สุดแล้วก็สวย ของเกาะหลีเป๊ะนะครับตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า มีคนเล่นน้ำมีคนพายเรือนะครับสามารถที่จะพายเรือแล้วก็จริงๆอ่ะออกไปด้านหน้าตรงนู้นนะก็จะสามารถที่จะดำน้ำได้นะครับดำน้ำดูปลานีนีโม่ดูน้องนีโม่นะครับแล้วก็นี่ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของชายหาดตอนเย็นนะครับ หกโมงเย็นแล้วแต่ว่า ก็ยังไม่ไม่มืดนะเพราะว่ามัน เหมือนแบบยังมีพระอาทิตย์ส่องสว่างอยู่นะตอนนี้ปกติแล้วหกโมงเย็นหรือว่าแบบหกโมงกว่าๆเนี่ยมันน่าจะ อึมครึมแล้วแต่ตอนนี้คือแดดยังเยอะอยู่นะครับ นี่คือคือรอให้ถึงหกโมงเย็นก่อน เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยแดดแรงมากเอ่ออาจจะมาเดินไม่ไหวนะครับ ร้อนมาก เนี่ย แสงตอนนี้กำลังดีนะถ้าคนที่จะมาถ่ายรูปเนี่ยมาตอนช่วงประมาณหกโมงเย็นนี้กำลังสวยเลยมีบรรยากาศของหาดพัทยาเกาะหลีเป๊ะนะครับ นู้นน้ำจริงๆอ่ะถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะน้ำข้างหน้าเนี่ยคือเป็นสีเขียวใสมากเลย แต่ว่าถ้ามองจากในกล้องเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นแบบชัดเจนมากนะครับ อยู่ฝั่งด้านนู้นแล้วก็เดี๋ยวพาเดินชมไปเอ่อเรื่อยๆนะครับจนถึงสุดชายหาดฝั่งด้านนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นี่เนี่ยมีคนเล่นน้ำอยู่ฝั่งด้านนี้ด้วย ตอนนี้คือน้ำน้ำมันลงแบบเล็กๆนะมันก็จะเจอเป็นแบบ มีหินมีอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย มีก้อนหินเห็นไหมคือ เงาเราจะยาวไปถึงนู้นเลยเพราะว่าตอนนี้คือพระอาทิตย์แบบเนี่ยแดดเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวแดดหายนะครับ นี่เห็นไหมฝั่งนั้นเนี่ยพี่เขาดำน้ำตรงนี้คือจริงๆดำน้ำตรงนี้ก็ได้นะแค่ออกไปช่วงข้างหน้านิดๆตรงนี้นะครับก็จะเห็นแบบ ใต้น้ำสวยงามแล้วเพราะว่าน้ำใสมากครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศของ ช่วงเย็น ตอนนี้ก็ คนก็จะมาเดินเล่นชายหาดกัน แล้วก็เขาก็จะไปเดินถนนคนเดินกันนะครับ ตรงอยู่ด้านหน้าอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ จะเป็นถนนคนเดินนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินชมไปนู่นเลย ด้านนี้คือ ร้านอาหารดงทะเลนะครับ แล้วก็เป็นที่พักด้วยนะ มีร้านอาหารอยู่ด้านหน้า ตอนกลางคืนเขาก็จะมีเป็นควงไฟอยู่ด้านนี้ด้วยนะครับ เนี่ยมีร้านอาหารดงทะเลหนึ่งร้าน แล้วก็ร้านด้านหน้านั้นก็จะมีอีกหนึ่งร้านนะครับ ก็จะเป็น ร้านอาหารใกล้ๆเคียงกันเลย มันจะเป็นแบบร้านติดๆกัน เดี๋ยวเราจะไปเดินดูบรรยากาศนี่คือเรือเยอะมาก คือถ้าสมมุติว่าเรามาพักแล้วนะครับ แล้วก็เราจะไป ดำน้ำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะเอาเรือมารับเราที่บริเวณหน้าชายหาดอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ รอให้เรือมารับไปดำน้ำต่างๆได้นะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเย็น หกโมงเย็นนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ ก็คือเป็นที่พักเป็นโรงแรมนะครับ แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยตอนเย็น เนี่ยเขาจะมีแบบ ตกแต่งสวยงามเลย โอ้โหเป็นซุ้มสวยมาก เดี๋ยวตอนกลางคืนมันน่าจะสวยมากเลยนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวพอมันมืดมาเนี่ยเขาก็จะต้องจุดจุดเทียนนะครับ อืมเราอาจจะมารับประทานข้าวที่นี่ หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ว่าจะไปที่ถนนคนเดินเลย หรือว่าจะรับประทานที่นี่เฮ้ยน้อง น้องเล่นน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นโซนภายในที่ให้คนเล่นน้ำนะครับ เขาก็จะมีเป็นแบบเนี่ยมี โยงเส้นไว้ว่าให้เล่นน้ำในด้านนี้ เพราะว่าถ้าไปเล่นด้านนอกอะไม่ได้นะครับ ด้านนอกมันจะเป็นแบบเรือเข้าเรือออกตลอดเวลา เนี่ยน้ำใสมากเดี๋ยวให้ดู ใกล้ๆนี่ อู้น้ำใสมาก ตอนนี้คนก็ เล่นน้ำกัน คือ นอกจากว่าจะมีการเล่นน้ำกัน <laughs> เขาก็ จะเป็นแบบ ร้านอาหารก็เริ่มทยอยเปิดเพลงแข่งกันแล้วเนี่ย <laughs> เขาก็จะเหมือนแบบเริ่มให้บริการลูกค้านะครับ ตอนนี้เนี่ยบริเวณด้านนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นท่าเรือนะ เป็นโป๊ะแบบเล็กๆ ตรงนี้ท่าเรือที่เรามาลงตอนขามานะครับ ก็คือลงเรือตรงนี้แล้วก็เนี่ยเขาก็จะมารอรับตรงนี้เต็มเลยนะครับ แล้วเราก็เดิน ไปสถานที่ต่างๆ หรือว่าถ้าเราไม่ได้เดินเหมือนแบบโรงแรมมันไกลเนี่ย เราก็สามารถที่จะขึ้นรถ เอ่อรถเป็นแบบมอเตอร์ไซค์พ่วงนะครับ พ่วงด้านข้างนะครับ เอ่ออยู่ที่ห้าสิบบาทต่อเที่ยว จะใกล้จะไกลขนาดไหนก็ห้าสิบบาทต่อเที่ยว นี่อันนี้มีเป็นหลีเป๊ะบาร์นะครับ ตรงนี้หลีเป๊ะบาร์ ตรงช่องนี้ถ้าเราเดินตรงไปเนี่ย จะขึ้นไป ตรง เอ่อสำนักสงฆ์นะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นหาดซันเซ็ตนะครับ ถ้าเลี้ยวไปด้านซ้ายเป็นหาดซันเซ็ต แล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปถนนคนเดิน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินชม บรรยากาศฝั่งด้านนี้ โอ้นี่เขาก็เตรียมร้านอาหารต่างๆไว้แล้วเนี่ย อันนี้ก็คือเหมือนแบบ มีจุดไฟนะ เหมือนเตรียมร้านไว้ละ จุดตะเกียงอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้น่าจะมีแบบการละเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งอะคิดว่าน่าจะมีควงควงไฟนะ เพราะว่าตอนนี้เขามีแบบเตรียมที่ไว้ อืม อันนี้ก็ อยู่ตรงบริเวณท่าเรือเลยนะครับ นี่ คือตรงเนี้ย เล่นเนี่ยเขาดำน้ำกันอยู่ตรงนี้เลยอะ <laughs> ปกติแล้วคือคนที่เขาดำน้ำนะ ถ้าเป็นเกาะอื่นนะมันจะดำน้ำต้องไปดำน้ำแบบอยู่ไกลๆฮะเกาะอันนี้คือเนี่ยดำน้ำแค่ตรงเนี้ย ก็ได้แล้วเนี่ย เขาแบบเอาเหมือนที่ดำน้ำมาดำน้ำกันมาดูปะการังมาดูแบบปลานีโม่กันนะครับ มีบรรยากาศอยู่ฝั่งด้านนี้ก็ โอ้ ด้านหน้าก็มีคนออกมาแบบ เอ่อ ดูบรรยากาศเนี่ยด้านหน้าเสาที่เป็นสีเขียวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะไปถึง ถนนคนเดินแล้วนะครับ ถนนคนเดินก็จริงๆอ่ะเขาจะเริ่มเปิดตั้งแต่ประมาณสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นถึงประมาณสักสี่ทุ่มนะครับ จากที่เขาติดป้ายไว้นะ โอ้ดูเนี่ยเรือ มีทั้งสปีดโบ๊ทแล้วก็เป็นเรือหางยาวแบบนี้ครับอุ้ยอันนี้เรือหางยาวนี้ใหญ่มากเลยทุกคน โอ้ ร้าน ร้านนี้เปิดเพลงแบบว่า My Heart Will Go On โอ้ นี่นะครับ Welcome to Walking Street นะครับ สามารถที่จะเข้าไปรับประทานอาหารหรือว่าไปเดินชมบรรยากาศต่างๆเนี่ยภายใน Walking Street ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะ เดี๋ยวเราจะไปเดินชมบรรยากาศกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปอ่าอ้าวปานีโม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปเดินดูเอ่อ Walking Street อยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เดินไป Walking Street แล้วนะครับ เราก็จะไป เอ่อ เดินเล่นเนี่ย เดี๋ยวเราก่อนอื่นเราจะไปเดินเล่นอยู่ฝั่งด้านนี้ก่อน อันนี้ก็มีท่าเรือด้วยนะครับ ท่าเรือ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีที่จอดเรืออยู่นะครับ คนมาถ่ายรูปเอ่อเหมือนคู่กับพระอาทิตย์ตกนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีเป็นร้านอาหารเนี่ย ตอนเย็นน่าจะมีแบบเอ่อเหมือนไฟสวยงาม มีฝั่งด้านนี้ก็ ใกล้จะสุดทางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินชม อันนี้ รู้สึกว่าโหเหมือนเป็นแบบบุฟเฟ่เลยอะ เนี่ย เหมือนจะเป็นแบบ ร้านอาหารบุฟเฟ่เล็กๆด้านนี้ก็จะมีเป็นบาร์นะครับ อืม บาร์แบบ เล็กๆอยู่ตรงนี้ นี่ เดินสุดทางเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่แบบพระอาทิตย์นะฮะ โอ้สวยมากเลย สวยมากอะบรรยากาศแบบดีมาก พระอาทิตย์คือแบบ มันส่องสว่างมา เนี่ยเห็นเห็นเป็นเส้นมาด้วยแบบทุกคนสวยมากเลยครับ นี่บรรยากาศคนเยอะมาก เราก็นึกว่าจะไม่ค่อยมีคนสรุปคนเยอะมาก อืม นี่ก็จะเป็นแบบสุดทาง ของหาดพัทยาแล้วนะครับ เกาะหลีเป๊ะนะครับ อ๋ออันนี้จะเป็นบรรยารีสอร์ทนะครับ ก็จะอยู่สุดหาดพัทยาฝั่งด้านนี้เลยบรรยารีสอร์ทนะครับ บรรยารีสอร์ท อ๋ออันนี้ก็จะให้เล่นน้ำ เนี่ย ด้านนู้นก็ ไม่มีอะไรแล้วก็จะเป็นแบบ อ๋อเขาจะเหมือนแบบเออเป็นจุดให้เล่นน้ำเล็กๆเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมอะเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันอย่างนี้นะครับนี่บรรยารีสอร์ท ก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นแบบคาเฟ่อะไรแบบนี้นะครับมีชิงช้ามีที่นั่งพักผ่อน อยู่ด้านใน ดูฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนี้ก็จะเงียบๆนะครับก็ ก็จะมีร้านอาหารอยู่ใกล้ๆกับ เอ่อถนนคนเดินเนี่ยอยู่ประมาณสองสามร้านที่แบบมีเปิดเพลงน่าจะมีควง กระบองไฟอะไรประมาณนี้นะครับด้านนี้ก็ อ๋ออันนี้จะเป็นจุดตรวจคนเข้าเมืองเกาะหลีเป๊ะนะครับแล้วก็ฝั่งด้านนู้นเขาก็จะมีเป็น อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเป็น โป๊ะเพื่อที่จะขึ้นเรืออีกอันนะฮะ อ๋อตรงนี้คือหาดบันดายา หาดบันดายาแล้วนะครับ ท่าบันดายา รีสอร์ทนะครับเป็นอันนี้น่าจะเป็นหาดส่วนตัวแล้วนะ หาดบันดายา โอ้ดูพระอาทิตย์ กำลังลงสวยมาก บรรยากาศดีมาก อันนี้ก็ นี่แหละ เป็นบรรยากาศ ของหาดพัทยาแล้วก็ต่อด้วยหาดบันดายาเล็กๆนะครับอยู่ด้านนี้ เฮ้ยด้านนี้มีคนแบบว่าพายเรือด้วย จริงๆอ่ะน้ำเขาใสมากเลยนะเขาน่าจะมีเป็นแบบเอ่อคายักใสนะ ถ้าเขามีเป็นแบบเรือคายักใสนี่ก็แบบเห็นด้านล่างด้วยก็ดีนะพายไปไปเล่นตรงนู้นอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ย บรรยากาศก็จะประมาณนี้ อันนี้สุดละ ด้านนู้นก็จะเป็นแบบ เหมือนทางขึ้นไป จุดอื่นๆแล้วนะครับ อืม อันนี้ พายเรือ เราต้องวันนี้เราต้องเก็บแรงนะครับเราอาจจะ พาเดินเล่นเดินอะไรแบบนี้ไป <laughs> เพราะว่า ยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างที่เราต้องทำ ในวันถัดไป อืม นู่น หมดสุดหาดแล้วนะครับ หมดแล้ว สุดชายหาดแล้วนะครับนี่ก็คือบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ไป เดี๋ยวไป เดินแบบชิวๆเดินดูบรรยากาศกันอีกรอบหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่ได้มาทะเลนะครับก็อาจจะชมบรรยากาศของ คลิปนี้นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนแบบได้เห็นบรรยากาศของทะเล ได้ฟังเสียงทะเลด้วยกันนะครับ นี่เลยด้านหน้าเขาก็พายเรือกัน เนี่ยสวยมากเลย อ๋อคือถ้าสมมติว่าเราไปตรงหาดซันเซ็ตอ่ะมันก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกอยู่ฝั่งด้านนั้นพอดีก็คือจะไม่มีตรงนี้กั้นไง เนี่ยเพราะว่าถ้าเราอยู่หาดพัทยานะครับมันก็จะตกแล้วก็ ภูเขากั้นแต่ว่าถ้าอยู่ตรงหาดซันเซ็ตอ่ะก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินแบบลับขอบฟ้าพอดีนะครับแต่ว่าเราก็จะต้องใช้เวลาแบบเดินหรือว่านั่งรถไปห้าสิบบาทครับไปลงฝั่งด้านนู้น ก็ดูจริงๆอ่ะดูฝั่งของหาดพัทยาก็ได้นะสวยเหมือนกันแต่ว่าเราอาจจะไม่แค่เราไม่เห็นมันแบบตกลงไปในน้ำนะครับ นี่อันนี้ก็ยังอยู่ในโซนของหาดบรรยาอยู่เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปหาดพัทยานะครับ อ่าพอหกโมงครึ่งปุ๊บจากที่อากาศร้อนๆตอนนี้เริ่มอากาศเย็นแล้วทุกคน ลมพัดเย็นแบบลมพัดแรงมากเลยตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าในกล้องเวลาแบบลมพัดมามันจะได้ยินเสียงชัดหรือเปล่านะครับ อาจจะมีเสียงซูซ่าซูซ่า เย้ อืม ส่วนมากคนเขาก็ มาถ้ามาที่นี่นะครับก็มาเล่นน้ำ มานอนนอนพักผ่อนมาเดินเล่นชายหาดเอ่อ มาแบบถ้าวันถัดไปก็ถ้าถ้ามาสักแบบสามวันอะไรเงี้ยก็วันที่สองก็อาจจะไปเป็นการดำน้ำอะไรแบบนี้ดำน้ำตามเกาะต่างๆ แล้วก็ วันสุดท้ายก็กลับอะไรเงี้ยสักสามวันสองคืนขั้นต่ำนะครับสองวันหนึ่งคืนไม่พอนะทุกคนเพราะว่าถ้าสองวันหนึ่งคืนวันมาเนี่ยแล้วก็มาถึงบ่ายโมงบ่ายสองละ แล้วก็จะมีเวลาแค่ช่วงเย็นๆแบบแป๊บเดียววันถัดไปเราก็ต้องขึ้นเรือกลับแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ไม่พออย่างน้อยต้องมาสามวันสองคืนวันแรกมาถึงบ่ายโมงบ่ายสองก็อยู่บนเกาะนะครับแล้วก็วันที่สองอาจจะไปดำน้ำ แล้วก็วันที่สามก็คือขึ้นเรือกลับ สามวันสองคืนหรือสี่วันสามคืนก็จะดีนะครับสี่วันสามคืนเนี่ยก็จะให้ เอ่อเรามีเวลาว่างสองวันนะครับ คือวันที่วันที่มากับวันที่กลับเนี่ยก็คือตีไว้เลยหนึ่งวันเพราะว่าเดินทางคือใช้ระยะเวลานานมากเลย อย่างถ้าเรามาลงสนามบินหาดใหญ่เนี่ยเราจะต้องเอ่อนั่งจากสนามบินหาดใหญ่มาที่ท่าเรือปากบาราตรงสตูลเนี่ยประมาณ ชั่วโมงครึ่งประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับแล้วก็นั่งเรือจากท่าเรือมาที่เกาะหลีเป๊ะนี้อีกประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็ตีไปสามชั่วโมงอาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ นี่ย้อนกลับมาทางเดิม ก็ตีไปแบบเดินทางอ่ะสามชั่วโมงแล้วก็เผื่อไว้สักว่าตีไปสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยเหมือนแบบ มาสี่ชั่วโมงกลับสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการเผื่อไว้ ฉะนั้นก็คือวันแรกเนี่ยกับวันสุดท้ายมันก็จะหมดเวลาในการเดินทางแล้วแล้วก็ อาจจะต้องแบบ สักสี่วันสามคืนน่าจะพอดี เที่ยวสองวัน หรือว่าถ้าใครไม่มีเวลาก็สามวันสองคืนดำน้ำหนึ่งวันนี้นะครับ ไว้น้องเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ บรรยากาศเริ่ม บรรยากาศเริ่มมืดๆแล้ว เนี่ยฝั่งด้านนี้เขาก็เริ่มมีดนตรีสดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะครับไปเรื่อยๆนะครับ อืม นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่พาเดินชมหาดพัทยาเกาะหลีเป๊ะนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมาท่องเที่ยวได้เลยนะช่วงนี้ทะเลสวยอยู่นะครับนี่เลย Welcome to เกาะหลีเป๊ะนะครับ Walking Street อยู่ด้านหน้าของเรา เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่น Walking Street อ่าบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ